สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องไปกับมินนี่นะคะ นี่เป็นคลิปจากโป่งชมรมเพื่อน เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ กับโขงของพายบัดดี้ค่ะ นี่คือโขงที่กำลังยืนรวมตัวกันค่ะ เพื่อลงมากินโป่งนะคะ รู้สึกว่ามีมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเลยนะคะ เพราะหน้าตาเหมือนช้างกันหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ดูสองตัวทางซ้ายมือของท่านผู้ชม มีสะกิดหยอกล้อกันเล็กน้อยนะคะ ดูท่าทางจะอารมณ์ดีหรือหมั่นไส้อยากแกล้งเขาก็ไม่รู้กันนะคะ รู้สึกว่าวันนั้นคนจะเยอะมากเลยนะคะ นักท่องเที่ยวพากันมาดูช้างอย่างมีความสุขค่ะ ระยะที่เราถ่าย เราใช้กล้องซูมเอานะคะ ระยะจริงไกลจากที่เราอยู่มากเลยนะคะ ภาพอาจจะมีการสั่นไหวบ้าง เหมือนกับหัวใจของคนถ่ายในตอนนั้น เจอช้างที่ไรตื่นเต้นทุกทีเลยค่ะ นั่นไปกันแล้วนะคะ รู้สึกจะชุลมุนวุ่นวาย ตื่นตื่นอะไรกันสักอย่าง ไม่รู้นะคะ แต่ว่าไม่มีอะไรสู้เท่าคนถ่ายของช่องได้เราได้แล้วค่ะ ตอนนี้แสงใกล้จะหมดแล้วนะคะ แต่ไฟในการถ่ายยังไม่หมดค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้ากับน้องมินนี่ สวัสดีค่ะ